Doofus Jerry เจอรี่ที่ฉลาดที่สุดและเก่งที่สุดหนึ่งในตัวร้ายที่หลายคนชอบจะมาปรากฏตัวในซีซั่นที่ 8 อย่างนั้นน่ะเหรอ ฝากกดไลค์กดติดตามจ่ายเป็นค่าผ่านทางให้กับพวกเราด้วยนะครับ ในช่วงหลายๆคลิปที่ผ่านมาที่เราทำเรื่องราวเกี่ยวกับ Rick and Morty เนี่ยบอกตามตรงว่าจะมีคอมเมนต์เกี่ยวกับ Doofus Jerry เยอะแบบเยอะมากๆไม่รู้ว่าทุกคนไปได้ข่าวลืออะไรที่ไหนกันมาหรือเปล่านะแต่พอเราลองไปค้นหาดูจริงๆเนี่ยมันก็พอมีมูลอยู่ว่าช่วงนี้ที่เรื่องยังไม่ได้มีตัวร้ายหลักๆอย่างเป็นทางการ Doofus Jerry ตัวละครจาก comics ดูจะเป็นคนที่น่าหยิบมาเล่นที่สุดแล้วแหละยิ่งบวกกับตัวละครเจอรี่ในเนื้อเรื่องหลักเองก็แทบจะไม่มีร่างไหนที่โหดดิบและก็เถื่อนแถมยังเทพพอๆกับ Doofus Jerry เลยสักคนเดียวเพราะงั้นคลิปนี้เราไปเจาะลึกวิเคราะห์และทำความรู้จักกับ Doofus Jerry เพิ่มเติมกันดีกว่าเผื่อพี่แกจะมาปรากฏตัวในซีซั่นใหม่ๆนี้จริงๆนะครับสำหรับใครที่รู้จักพี่แกแล้วก็ถือว่าทบทวนไปด้วยกันส่วนใครที่ยังไม่รู้จักทุกคนควรจะต้องรู้จัก Doofus Jerry แบบด่วนๆเลยนะครับเพราะนี่คือตัวร้ายที่มีศักยภาพพอจะเป็น last boss ของ saga นี้ในเรื่อง Rick and Morty ได้เลยแหละครับ สรุปเรื่องราวของ Doofus Jerry ตัวละคร Doofus Jerry คือตัวละครตัวตึงในฝั่ง comics ของริกแอนด์มอร์ตี้ที่จะโผล่มาตั้งแต่ฉบับที่ 21 นะครับ โดยตัวเขาเนี่ยจะถูกแนะนำว่าเป็นเจอรี่ในมิติ J19 Zeta 7 มิติเดียวกับดูฟัสริกที่เป็นตัวละครสมทบในเรื่องหลักนั่นแหละ เราก็เลยจะได้รู้ว่าไอ้เจ้าริกคนนี้ทำไมถึงไม่ได้เป็นเจ้าโลกแบบริกคนอื่นๆก็เพราะจักรวาลนี้มีเจอรี่ที่ฉลาดที่สุดปกครองโลกและทุกอย่างเอาไว้อยู่นั่นเอง โดยพี่แกเนี่ยถึงกับขนานนามตัวเองว่าเป็น World Ruler หรือผู้คุมทุกสรรพสิ่งบนโลกเลยทีเดียว แต่ประเด็นคือหมอนี่มันยังไม่รู้ว่าในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้มีมิติคู่ขนานอยู่จริงๆ พี่แกที่บังเอิญไปเห็นเจอรี่จักรวาลอื่นเล่นกับดูฟัสริกอยู่ก็เลยเกิดกิเลสอยากจะครองมิติอื่นขึ้นมาบ้างเพราะมิติของตัวเองเขาไม่มีอะไรให้ท้าทายแล้วไงสุดท้ายก็เลยขโมยปืนข้ามมิติของเจอรี่คนนี้และข้ามมิติไปยังต้นทางที่เป็นจักรวาลหลักของ comics ทันทีพอมาถึงที่นี่พี่แกก็จะหว่านเสน่ห์ใส่เบธกับซัมเมอร์เพราะว่าจักรวาลของดูฟัสริกเขาเป็นคนก็เลยไม่ได้มีลูกเท่ากับว่าเบธกับซัมเมอร์จะไม่มีตัวตนในมิตินั้นทำให้ในช่วงแรกที่ดูฟัสเจอรี่ข้ามมายังมิตินี้เนี่ยเขาก็จะตกหลุมรักเบธทันทีแหละครับและด้วยความที่ทั้งซัมเมอร์ทั้งเบธเองไม่เคยเห็นพ่อตัวเองมีคารมคมคายและ smart เท่านี้มาก่อนก็เลยหลงเสน่ห์เข้าไปเต็มเป่าแต่คนที่สังเกตว่ามีอะไรผิดปกติก็คือมอร์ตี้เพราะการที่เจอรี่มันดูเท่และก็ดูพูดจาสู่ขุมแบบเนี้ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเท่ากับว่าอันเนี้ยไม่ใช่พ่อของเขาแน่นอนเขาก็เลยต้องขอให้ริก comics หรือริกจากมิติ C132 มาช่วยแต่ริกที่ติดประมาทก็ตามสภาพครับโดนเจอรี่ที่ฉลาดที่สุดเล่นงานสยับก่อนที่เจ้านั่นจะประกาศว่า มันจะขึ้นมาพิชิตทุกมิติที่เหลืออยู่ทันที และไม่ว่าริกจะต่อต้านหรือวางแผนยังไง Doofus Jerry ที่ฉลาดกว่าก็จะรู้ทางดักอะไรทันได้หมด สุดท้ายเขาก็จะวางแผนให้ตัวเอง ถูกพวกสภาริกจับตัวไป เพราะรู้อยู่แล้วว่าเหล่าริกจะประเมินเขาต่ำกว่าที่เห็น ทั้งที่อันที่จริง Doofus Jerry คนนี้เป็นเจอรี่ที่แตกต่าง เขาฉลาดที่สุด และจะกลายมาเป็นผู้ล่าริกแทนที่จะเป็นเหยื่อซะเอง Doofus Jerry วางแผนให้ตัวเองเข้าไปในห้องปรับเปลี่ยนพันธุกรรม และได้ปลดปล่อยฟีโรโมนที่เป็นพิษกับริกทุกคนออกมา ซึ่งนี่แหละก็เป็นความลับที่ทำให้พี่แกเอาชนะริกทุกคนได้ โดยเฉพาะริกคนหลักของเราด้วย ในที่สุด Doofus Jerry ก็จะทำตามแผนได้สำเร็จ เขาขึ้นมารับตำแหน่งใหญ่ที่สุดในสภาริก และแต่งตั้งตัวเองขึ้นมาเป็น Master of Ricks หรือปรมาจารย์ผู้ปราบริกซานเชสลงได้นั่นเอง โดยในริกแอนด์มอร์ตี้ฉบับที่ 23 จะเป็นฉบับสุดท้ายที่ Doofus Jerry ปรากฏตัวนะครับ ในตอนนี้เขาจะได้เข้ามายึดครองป้อมปราการแห่งริกแบบสมบูรณ์เรียบร้อย ริกกับมอร์ตี้หลายคนถูกจับเอาไว้เพราะไม่ยอมเป็นทาส บางก็ถูกสังหาร ตุยไปอย่างโหดเหี้ยม และ Doofus Jerry ก็ยังสั่งให้เหล่าริกสร้างหุ่นทองคำเจอรี่ขนาดมหึมาไว้ใจกลางเดอะซิตาเดลเพื่อประกาศศักดาว่าใครคือของจริง แถมยังจับเบสที่ในมิติของเขาไม่มีเพราะดูฟัสริกไม่มีลูกจับมาเป็นบริวารสนอง need ให้ตัวเองอีกต่างหาก แต่ทว่าสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเจ้า Doofus Jerry ถึงจะฉลาดและก็หลักแหลมยังไงเนี่ยเขาก็ยังเป็นเจอรี่อยู่วันยังค่ำอยู่ดีนะแม้จะฉลาดที่สุดยังไงเจอรี่ก็คือเจอรี่นั่นแหละเพราะพี่แกนั้นแม้ว่าจะพิชิตมิติต่างๆมาเยอะแล้ว แต่ก็ดันติดประมาทเหมือนเดิมจากการต่อสู้กับเจอรี่ตัวหลักใน comics ที่ค่อนข้างจะบื้อเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือระหว่างที่สู้กันเนี่ยเขาจะโดนต่อยจนอ้วกออกมา แต่อ้วกนั้นมันกลับไม่ใช่อ้วกแบบธรรมดาธรรมดาครับ เพราะก่อนหน้านี้เจอรี่คนนี้เขาถูกขังไว้ในมิติของดูฟัสริก ดูฟัสริกก็เลยพยายามหาทางให้เขากลับมามิติดั้งเดิมของตัวเองให้ได้ ก็เลยประดิษฐ์ Portal Juice หรือน้ำผลไม้ข้ามมิติมาให้ และแน่นอนครับ พอเจอรี่ที่ถูกซ้อมจนอ้วกออกมา เขาก็ได้ขย้อนเศษ Portal Juice ออกมาด้วย และประตูมิติในน้ำผลไม้นั้น มันก็เปิดออกครับ แล้วก็ดึงหนอนยักษ์จากมิติคู่ขนานออกมารับประทาน Doofus Jerry ดับอนาถคาปืน และริกของเราก็กำจัดหนอนนั่นอีกทีหนึ่ง อันเป็นจุดจบที่โคตรจะกาก สมก็เป็นเจอรี่จริงๆนั่นแหละครับ ติดประมาณสุดๆ ยังไงก็ต้องยกให้พี่แกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆของ Doofus Jerry หรือว่าเจอรี่ทึมที่หลายคนยกให้เขาเป็นเจอรี่ที่เทพที่สุดนะครับสำหรับใครที่อยากดูประวัติของ Doofus Jerry แบบเต็มๆ ช่องเราเคยมีทำเอาไว้แล้ว สามารถตามย้อนกลับไปดูกันได้นะครับทำไม Doofus Jerry ถึงเป็นตัวละครที่แฟนๆ อยากเห็นกันมากๆ ก่อนอื่นต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าให้ลืมภาพจำของคุณพ่อที่ไร้ความสามารถอยู่ไปวันๆมีแต่ความงี่เง่าความบ้าบอ และก็ความขี้แพ้ของเจอรี่ที่เราเจอมาตลอด ไม่ว่าจะมิติไหนก็ตามไปก่อนนะครับ ลืมไปให้หมดเลยเพราะ Doofus Jerry จะไม่เหมือนกับเจอรี่คนอื่นๆ หรือก็คือต่างกัน แบบคนละขั้วราวฟ้ากับเหวเลยแหละครับ เพราะหมอนี่มันมีความซาดิสป่าเถื่อน โหดร้ายบ้าอำนาจ เห็นแก่ตัว โลภชอบความรุนแรง และยังเป็นโรคจิตหน่อยๆอีกด้วย เรียกว่าอะไรที่คนไม่ดีเขาเป็น ถูกรวมเอาไว้ใน Doofus Jerry ทั้งหมดแหละครับ ก็เลยไม่แปลกที่ตัวละครแบบนี้จะถูกจริตหลายๆคนที่ชอบวายร้ายสไตล์นี้นะในมิติ J19 Zeta 7 ไม่มีใครที่ยิ่งใหญ่ไปกว่า Doofus Jerry อีกแล้ว กระทั่งตัวริกเองที่ปกติจะเป็นผู้เหยียบย่ำเจอรี่เสมอ แต่ในมิตินี้เจอรี่กลับกลายเป็นผู้ล่าซะเอง ส่วนหนึ่งก็เพราะมิตินี้มันดันเป็นดูฟัสริกหรือว่าริกทึมด้วยนี่แหละ ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องนิสัยส่วนตัวที่พี่แกมีความเป็นผู้นำโดยกำเนิดแล้วเนี่ย Doofus Jerry ยังเชี่ยวชาญทักษะการต่อสู้มากๆด้วย เรื่องต่อยตีพี่ไม่แพ้ใครแน่นอน ขนาดริกกับมอร์ตี้2 รุม 1ยังเอาไม่ลง พวกขี้ยาอันธพาลก็คงต้องหลบทางให้ แถมมอร์นี่ยังมีคลังความรู้เกี่ยวกับอาวุธ และเทคโนโลยีล้ำๆอยู่เต็มหัวสมอง เพราะครั้งหนึ่งที่เขาก้าวเข้ามาสู่ปราการแห่งริก มอร์นี่มันก็พูดถึงอาวุธทั้งหมดที่เหล่าริกมีแบบรู้ทุกรายละเอียดทุก detail เก็บได้หมด และยังประยุกต์ใช้ควันพิษที่ปรับจากฟีโรโมนของตัวเองทำให้ตัวเขาเป็นดั่งสารพิษกับเหล่าริกทุกคน เอาง่ายๆ พี่แกเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคริปโตไนท์นั่นแหละครับ จนสามารถเอาชนะทั้ง The Citadel มาได้แบบชิวๆ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องยกอานิสงส์ให้ตัว Doofus Jerry เขา เพราะเขาเป็นดั่งนักล่าในมิติของตัวเอง แทนที่จะเป็นริก มันก็เลยทำให้เขารู้วิธีที่จะเอาชนะเหล่าริกได้ง่ายๆ แบบนี้นั่นแหละ ซึ่งองค์รวมที่เราว่ามาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็น่าจะเป็น trick ที่สร้างสูตรสำเร็จในการทำวายร้ายหนึ่งตัวที่น่าจดจำขึ้นมา จนหลายคนเนี่ยอยากเห็น Doofus Jerry มาปรากฏตัวในซีรีส์หลักเลยทีเดียว เพราะจะว่าไปนะครับ ตอนนี้บอสหลักๆ ก็ยังไม่มีเป็นตัวเป็นตนแน่นอน Evil Morty ปลีกวิเวกไปแล้ว Rick Prime ไม่อยู่แล้ว ปูบี้บะโทกว่าจะกลายเป็นตัวร้ายก็น่าจะอีกหลายซีซั่นเลย เพราะงั้นจริงๆ ช่วงนี้มันก็เลยจะมีแต่ Doofus Jerry นี่แหละที่จะเป็นตัวร้ายที่เหมาะสมมากๆ โอกาสเนี้ยยังไงมันก็ต้องเขาแหละที่จะให้ขึ้นมาเป็นวายร้ายของ act นี้ และความเป็นไปได้ต้องบอกว่ามันสูงซะด้วยสิครับ เพราะมิติ J19 Zeta 7 มันมีอยู่จริงๆ ซึ่งก็คือมิติหลักของริกทึมที่เราเคยเห็นมาแล้วนั่นแหละ เพราะงั้นแบบนี้โอกาสก็เลยเยอะมากๆที่ทฤษฎีการมีอยู่ของ Doofus Jerry เจอรี่ที่เก่งที่สุดมันจะเป็นจริง นี่ยังไม่นับรวมกับเรื่องราวที่ผ่านมาตลอด 7 ซีซั่นอีกนะครับ ที่เราจะเห็นทั้งซัมเมอร์กลางคืน ได้เห็นทั้ง Evil Morty และยังมี Space Beth ที่แต่ละคนล้วนแต่เป็นคนที่เคยชนะ Rick C137 มาก่อน จะมีแค่เจอรี่คนเดียวนี่แหละที่ยังไม่มีเวอร์ชันเทพๆให้เห็นแบบครอบครัวสมิธคนอื่นๆเลย ซึ่งไอ้เจอรี่ที่เราผ่านมาที่เห็นเนี่ยมันก็บื้อๆเหมือนกันหมดนั่นแหละ คงจะดีนะ ถ้ามีโอกาสได้ยกระดับตัวละครนี้ อย่างการเอา Doofus Jerry มาโผล่ในซีรีส์หลักกันบ้าง feel แบบโผล่มาให้พวกริกประมาทเล่นๆ แล้วพี่แกก็ตลบหลังด้วยการโชว์โหดตบพวกริกกับมอร์ตี้ซะเรียบเลย ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริง คงจะเป็นอะไรที่สะใจคนดูมากๆเลยแหละ เพราะงั้นถึงบอกไงครับ คงไม่มีโอกาสอันดีเท่าช่วงนี้อีกแล้ว ที่จะเปิดตัวเจอรี่ที่ฉลาดที่สุดแบบนี้ จริงไหมล่ะครับ ทีเนี้ยก็คงได้แต่รอการเปิดตัวของตัวละครนี้แล้วแหละครับ เพราะตัวละคร Doofus Jerry พูดกันตามตรงนะครับ เป็นหนึ่งในตัวละครจาก comics ที่คนดูอยากให้มาในซีรีส์มากที่สุดแล้วแหละครับ ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้าง ใครอยากเห็นพี่แกมาโผล่ในเรื่องหลัก คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ เอาล่ะทีนี้เราข้าม step กันไปเลยดีกว่า คิดซะว่ายังไง Doofus Jerry ก็มาแน่ๆแบบ 100% ไปเลยละกันคำถามคือถ้าเขามาแล้วตัวเขาจะมีสเกลความเทพระดับตัวละครไหนในเรื่องหลักณตอนนี้บ้าง ลองไปดูเล่นๆกันหน่อยดีกว่าครับ Doofus Jerry vs Rick Prime แม้ว่าตัวของ Rick Prime ในปัจจุบันเนี่ยพี่แกจะไม่อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพิษสงของเขาจะหมดไปนะครับ เพราะยังไงตัวละครนี้คนก็ชอบมากๆ และพี่แกมีโอกาส comeback กลับมาได้ตลอดเวลา และก็ยังเป็นมวยที่ถูกคู่มากๆ เมื่อเอามาวัดแบบ head to head กับ Doofus Jerry เพราะถ้าดูกันในแง่อุปนิสัยนะครับ บอกเลยว่าสูสีกันมากๆ เพราะต่างก็เป็นขั้นกว่าของเหล่าริกกับเจอรี่ทั้งนั้น เรื่องอีโก้ เรื่องความไม่แคร์ใคร ความบ้าอำนาจ และความเป็นตัวร้ายที่ร้ายบริสุทธิ์เหลือเกิน โดยถ้าเราเอาทั้งสองมาวัดกันเรื่องความสามารถตรงๆนะ ดูเหมือนว่า Doofus Jerry จะเหนือกว่าในหลายๆด้าน เพราะริกทุกคนแพ้ทางเขาหมดจากฟีโรโมนในตัว ในแง่ความแข็งแกร่งและทักษะการต่อสู้ Doofus Jerry ก็ถือว่าโหดกว่า สภาพร่างกายก็ดีกว่า หนทางเดียวที่ Rick Prime จะพลิกกลับมาชนะได้เนี่ยคือการเลี่ยงการต่อสู้แบบตรงๆ และต้องทำความรู้จักกับ Doofus Jerry มาก่อน เพื่อวางแผนตลบหลังเขา ซึ่งแน่นอนครับระดับ Rick Prime แล้ว ถ้าเขาไหวตัวทันซะก่อน และคิดค้นสูตรเอาชนะฟีโรโมนของ Doofus Jerry ได้ ก็ถือว่าน่าลุ้นมากๆ เพราะหมอนี่ก็ถือว่าเล่ห์เหลี่ยมจัดไม่แพ้กันแถมมีพลังอมตะด้วยเรียกว่าเป็นมวยที่ถูกคู่ที่สุดและผลลัพธ์จะออกมาหน้าไหนก็ได้ ถ้าพี่แกไม่โดน Doofus Jerry ที่รู้มากกว่าทำลาย backup ฟื้นฟูพลังของเขาไปก่อนนะครับ Doofus Jerry vs Evil Morty สำหรับมอร์ตี้ผู้ชั่วร้าย หรือที่เขาขนานนามกันว่าเป็น anti-hero มอร์ตี้ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าเวลามีการพูดถึงตัวร้ายเทพๆทีไรนะเขาจะถูกหยิบเข้ามา vs ด้วยทุกรอบแบบเลี่ยงไม่ได้เลย แต่จะบอกว่าจริงๆเขาก็ไม่ควรถูกเอามาอยู่ในสมการนี้ด้วยซ้ำหมอเนี่ยมันเหนือกว่าทุกคนไปแล้ว จะมีก็แต่พวกไดโนเสาร์เนี่ยแหละที่เอาอยู่ แต่ก็เป็นคนดีเกินไปซะอีก เอาล่ะ ลืมเรื่องนั้นไป เอาไว้ก่อนละกัน และเราลองมานับกันเฉพาะตอนที่ Evil Morty ต้องมาสู้กับ Doofus Jerry ในกรณีที่เขายังอยู่ใน The Central Final Curve กันก่อนดีกว่า ถ้าแบบนั้นน่ะมันก็ถือว่าสูสีกันเลยแหละครับ เพราะความฉลาดและความไหวพริบแทบจะไม่ทิ้งห่างกัน แถมทั้งคู่ก็สามารถยึด The Citadel ได้ด้วยวิธีของตัวเองด้วย แต่ปัญหาที่ทำให้ Doofus Jerry ดูจะห่างชั้นกับ Evil Morty ในเคสนี้ มันก็คือความสุขุมเยือกเย็น และสติระดับเทพนั่นแหละ Evil Morty นั้นเป็นตัวละครพวกที่หยิ่งยโสก็จริงนะครับ แต่เขาไม่ใช่ประเภทที่อวดอ้างว่าตัวเองเก่งแบบนั้นแบบนี้ เขาจะโชว์ให้เห็นด้วยผลลัพธ์ที่วางเอาไว้ล่วงหน้าหลายสิบก้าวเหนือทุกคนเลย คือถ้าได้ลงมือปุ๊บก็ไม่มีใครมาขัดขวางเขาได้แล้ว เพราะแผนของเขา รัดกุมและแยบยลมากๆ ขณะเดียวกันคนแบบ Doofus Jerry พี่แกต้องคิดว่าเขาเหนือกว่า Evil Morty อยู่แล้วเวลาเจอกัน เฮ้ยไอ้มอร์ตี้เหรอ มันจะฉลาดกว่าฉันได้ยังไง แต่ที่ไหนได้นี่ไม่ใช่มอร์ตี้ธรรมดาธรรมดาไง สุดท้ายก็จะตกมาตายตรงติดประมาทเหมือนเดิม และ Evil Morty ก็จะกุมชัยชนะไปได้ในที่สุด ส่วนในแง่พลังกายนะครับ Evil Morty อาจจะสู้ตรงๆไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเขายังตัวแค่นี้อยู่เลย แต่ด้วยเทคโนโลยีเจ๋งๆต่างๆ ก็จะช่วยเสริมความแกร่งให้เขาได้ โดยเราก็จะเห็นแล้วว่าในซีนที่พี่แกใส่เดี่ยวกับ Rick Prime นั้น เราจะได้เห็นทักษะการต่อสู้ของเขา ก็เรียกว่าเทพไม่แพ้กัน พลิ้วสุดๆไปเลย และในทางเทคนิค Evil Morty ที่ปราบ Rick Prime วายร้ายระดับพอๆกับ Doofus Jerry ลงได้ ก็แปลว่าเขามีโอกาสสูงมากๆที่จะจัดการกับเจอรี่คนนี้ได้เหมือนกัน ยิ่งถ้าเราเอาเรื่องที่เขาไปเจอกับองค์ความรู้ใหม่ๆในผู้จักรวาลของจริงมันแล้วด้วยอีก บอกเลยว่าคนละชั้นกันเลยครับ เพราะ Doofus Jerry เองเพิ่งจะรู้จักมิติคู่ขนานได้ไม่นานด้วยซ้ำขณะที่อีกฝ่ายเนี่ยตะลุยไปมากกว่านั้นหลายขุมมากๆแล้ว ตรงจุดนี้ก็เลยทำให้การ VS กันครั้งนี้ Evil Morty น่าจะเป็นต่อแบบค่อนข้างจะเยอะเลยแหละครับ และก็ยากที่ Doofus Jerry จะชนะได้ นอกจากพี่แกมี skill ที่เป็น skill ของพระเอก หรือมีเส้นสายกับคนสร้างเรื่องจนพี่แกชนะมาได้นะครับ Doofus Jerry ตัวตึง Last Boss ตัวจริง ด้วยทั้งหมดทั้งมวลที่เรากล่าวมาในคลิปนี้นะครับ จริงๆก็เพื่อจะบอกทุกคนแหละว่าเส้นทางของเรื่องหลักของริกกับมอร์ตี้ในช่วงที่ Rick Prime นั้นไม่อยู่แล้ว คงไม่มีใครที่จะเหมาะเจาะมาเป็น last boss ของ part นี้เท่ากับ Doofus Jerry จาก comics อีกแล้วจริงๆนะ เพราะพี่แกไม่ต้องเสียเวลามาปูทางมาก และยังเป็นตัวร้ายที่ค่อนข้างจะ Impact กับทุกคนด้วย เพราะทุกคนก็รู้อยู่ว่าเจอรี่ทุกๆมิติมันห่วยขนาดไหน ถูกคำปรามาสมาก็เยอะ ขนาดชื่อ Doofus Jerry ยังเป็นชื่อของเจอรี่ที่เซอร์ซ่าดูทึมๆ ดูบื้อๆเลย ก็อยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าพี่แกมาจริงๆ จะตบทั้งจักรวาลยังไง เฉพาะอย่างยิ่งจะตบริก C137 สอนให้เขาหลาบจำโชว์ไหม เพราะในจักรวาล comics พี่แกก็ตบริก C132 ริกคนหลักใน comics ซะยับมาแล้วคิดดูแล้วเนี่ยก็ตามนั้นนะครับ Doofus Jerry ที่เต็มไปด้วยข้อครหา น่าจะเป็นตัวร้ายอีกหนึ่งตัวที่คงจะน่าจดจำมากแน่ๆถ้ามาในเรื่องหลักจริงๆ และจะเปลี่ยนภาพจำของเจอรี่ไปตลอดกาลเลย และนี่แหละครับ last boss ของ act นี้ที่คู่ควร แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงกันบ้าง อยากเห็นเขามาปรากฏตัวในซีซั่นที่ 8 หรือเปล่า เพราะดูจากตัวอย่างพี่แกก็ถือว่าโดนหนักอยู่นะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของริกกับมอร์ตี้มาเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะครับ และถ้าใครที่ผ่านมาดูครั้งแรก และยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กับพวกเราได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ